อยู่อำเภอเพี้ยนอีสานเนาะ
อยู่อำเภอ
ไทยอำเภอเพ็ญ
เห็นบ่เจ้าเว่าผิดบ่หนูสั่งบางคนอย่า
โอ้ขอกระทำทาศูนย์ไปซื้อๆนี่ล่ะ
ตีใจยังคิดฮอดเขาอยู่แม่นบ่
บ่ขีดฮอดหลายจะบ้าว่าไปทั่วเทียบตัวเดียวที่เราจะใส่ห้วยโธ่
ส่งเขียดส่งขมแต่พอเว้าสำนีถึงก็ได้
มาบ่ท่านค่ะ
ไม่อย่าง
โอ้ยพี่น้องก็คือว่าอังสัน
แพ้แพ้มึงเปิดกล้องดูดิมึงว่าผู้ใดอยู่ในในกล้อง
ไปล่ะ
เบิ่งดูนั่น
พี่
สวัสดีครับ
สี่ยายเด้อ
โอ้ยหนอโอ้ยคือว่าอังสัน
เธอคือบอกจังสันเพ่
เอาหนีเอาหนี
ฉันเสียหายดิ
ครับโอ้ยเหียเปิดตัวน้องสับ
ลูกไม่พอไม่แม่มาว่า
นี่เดี๋ยวบัดนี้น้องทอฟฟี่เดี๋ยวบัดนี้
โอ้กระชุ่มกระ
คือจะมาเขาหลายเนาะหล่ะเนาะ
น้องโจ้เด็ครับ
อย่าไปต้องสับกรูดมือกลัว
เนี่ยก่อน
อย่าไปต้องสับกรูดมือมึงโผล่มา
โอ้ยนอกจากเห็นเขาเนี่ยแล้วทำเป็นเบ้าดีกระจวกกระจวบเนาะ
ที่ยังที่ยังก็มารู้มาแจ้งมาทราบแค่เดียว
จำไว้เด้อให้จำไว้ว่าก่อนไลฟ์หนึ่งวันจะมีไลฟ์ทุกศุกร์และวันจันทร์เข้าใจบ่
มาใส่มาใส่งานเรื่องน้องคุ้มค่ากระดอกกระเดียแท้
โอ้ยมันก็ดีก็บ่มีแนวเหตุบ่ก็มาไล่ให้พี่ให้น้องตัว
ถ้าไม่แง่ใสเนี่ยแล้วเราต้องการเวลาส่วนตัวเพราะเราจะไม่เห็นจังสี่จังไหน
เอาคือว่า
การเวลาส่วนตัวอีหยัง
แล้วไปเห็นอย่างไม่ใช่ไฟ
เงินเราหลายหลายว่ามีหมองบอกว่าจ้างเจน้อยเจอย่างละ
โอ้
ว่าไปหยังฉันเคลียร์ใด
เออแล้วฉันเคลียร์ใด
ขันมือจังเสียยังมาเว้นฉันจะไปเก็บเห็ดต่อไปนี่
เอออ่อนซ้อน
ถ้าจะไล่ยุใส่ยัน
เอาอยู่ในสตูแหมเห็นบ่นี่ เอ้า
แสดงว่า
คอยเนี่ย
มึงอยู่ใสนี่มึงจะได้บ่รู้จักอีหยังจะได้บ่อ่านไล่กลุ่มเอาบาดเมียเขาเฮ็ดหยังก็ได้เนาะโอ้ยขี้ไรดีแท้มึงนี่เนาะ
ปุ่มไหน
เอาเขาก็บอกกันอยู่ว่าทุกวันวันศุกร์จะมีไลฟ์ใครว่างให้เขาไลฟ์เพื่อเอื้อนพี่เอื้อนน้อง ในการไล่สด
บอกให้กลุ่มไหน
เอาเขาบอกได้กลุ่มหมอลำเสียงวีหกนี่แล้ว
อยู่ในกลุ่มเนาะ
โอ้ยน้ำจะเป็นฉีไล่เนาะ
เอาคือว่าอย่างสั่นคือบ่อยู่ในคือว่าเป็นตัวเด่นตัวดังคือบ่อยู่ในกลุ่ม
ก็จะที่เข้าไปยังไร้สาระ
ไล่บาดเขาบอกเรื่องการเรื่องงานเสียมาไล่สาระอีหยังจะได้โบจากมหาลัยมาจากมหาเหตุเบียกเกียรงานบ่มีเวียกบ่มีงานกันบ่หูจักแม่น
ว่าอะไร
แม่มึง
แม่นหยังอ่ะ
ไล่แล้ว
โอ้ เออจะอีหยังได้บูขวกขวกมาไหม
เอากับฟ้าวว่าสันเดยานมาว่าท่านแต่พนันกับว่าท่าน
ทันอยู่
ขันทอฟฟี่บ่มาคือจะบ่มาเนาะปอบมึงเอ้ย
เฮ้ย เขาก็มีกำลังใจกันเพราะภาษาไฟกับอ้วนเนาะ
เอาคือวางซั่น
นางหนีบ่นี่ ฉันรู้ใจเธอ
เออไปไหนนางอย่าไปพูดให้เจ้า
ทอฟฟี่ยับมาพี่ทอฟฟี่ยับมาพี่
เออ
ไปนั่งใส่
พี่เห็นแล้วมานั่งทั้งผีขึ้นนอนนี่
เออเอา
อันแพ้มันเฮี้ยงเทต้องพยายามมันก็ตายอยู่
ใหญ่
ใช่บ้าผู้หนึ่งสีนั่ง
เออ
นั่งกับสินั่งดอก โอ้ยบางแน่
เมื่อได้บึกตีนฟ้าตีนบัก
เขาก็
เทียดเที่ยงเถอะ
ก้าวขามาแบบนี้
มันไม่ขี่ม้าบ่
ไปเหยียบขี้สีหลังห้องน้ำมาเดี๋ยว
เขาก็เหยียบมองมองหันลาโอ้ย
ปาดเอาเนี่ยเอาเกิดไปไว้ยังมัน
โอ้กระแทกใส่กูนั่งให้หยังล่ะกันที่จังสิ
เอาเกิดไปยังล่ะ
ก็ฟรีละ
อย่าบ่ายอย่าบ่ายอย่าบ่าย
โอ้
มันบ่เป็นแนวบ่ายมันแนวต่อยดิ
พี่ดอก
เออ
เย่สิเว้าสู้
เย่จะเบาอย่างว่ามากัน
กูสอกท้องแค่บาด
แต่เห็นผู้หญิงบ่ได้ล่ะเอ้ยมาเป็นตาเป็นตาสั่งเถอะ
คือสงในการไล่คือเอียงนี่มือนี่
จุดประสงค์ในการ
เอิ้นพี่น้อง
พี่เอิ้นน้อง
เอิ้นมาหยัง
เขากุ้มปิดมือนให้เขาต้องมือนี้มันเขายากมืออื่นคนเขาหลาย
เออ